มื้อนี้เฮาสิตำบักหุ่งเจค่ะพี่น้อง แต่ว่าใส่อันบักถั่วนำค่ะ เราใส่ถั่วด้วย ตำพริกกับเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง พริกกับเกลือตำลงไปเสร็จแล้ว อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะคะ มีบักเขือเทศ บักกอก บักกอกดิบด้วยค่ะพี่น้อง บักเขือ บ่แม่นบักเขือเหลืองค่ะ เพราะมะเขือเหลืองไม่มี ความจริงใส่มะเขือเหลืองจะเข้ากันดีนะคะพี่น้อง ใส่เครื่องหลายๆค่ะ มันจั่งแซ่บ บีบน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาว บีบลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าเจ ใส่ไปจักหน่อยก่อน เรามีเกลือแล้วค่ะพี่น้อง เราไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาว เอาน้ำลงไป ใส่น้ำน้อยหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันมีน้ำค่ะพี่น้อง เวลาตำมันมีน้ำคลุกคลิกมันถึงจะนัวเนาะ เอา ยั่วๆ จักหน่อยค่ะ จักหน่อย พอให้มันเข้าเนื้อเข้าหยังกัน ใส่บักฮุ่งค่ะพี่น้อง บักฮุ่งหน่วยหนึ่ง หน่วยใหญ่ๆค่ะ <laughs> มาตำไปสู่หมู่กินนำค่ะ มะละกอ ถ้าตำหน่อยมันก็บ่อิ่มกันค่ะพี่น้อง ตำบักแตงคือกันแต่ละเต็มครก <laughs> เดี๋ยวยั่วลงจักหน่อยก่อน บ่ทันได้เบิดอยู่ ยังอยู่ <laughs> ยั่วยั่วให้มันเข้าเนื้อเข้าหยังกันค่ะพี่น้อง วันนี้มีถั่วด้วยค่ะ สีสันเริ่มคือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แดงจึ่งขึ่งเลย ให้มันมีน้ำจักหน่อยมันจั่งแซ่บค่ะ เฮาบ่ได้ใส่น้ำตาลค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราตำแบบลาวๆ ตำแบบอีสานบ้านเฮา บ่แม่นตำไทยค่ะ ซีมน้ำมันก่อน ผ่านไป น้ำก็บ่ค่อยมีเด้นี่ <laughs> โอ้ บ่ได้น้ำ น้ำมานิดหน่อย เอา ชิมดู โอเคค่ะพี่น้อง เข้ากัน รสชาติกลมกล่อมดีมาก บักกอกสองหน่วย บักนาวหน่วยหนึ่ง มะเขือเทศสี่หน่วย แซ่บๆ ค่ะ